รีวิวผลด้ายหรือผลแมงมุมแบบไม่ตื่นจะเป็นยังไงไปดู สกิลแรกจะเป็นการใช้เส้นด้ายในการฟันศัตรู ซึ่งบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าอัพตันนี่ฟันแรงเหมือนผมแน่นอน สกิลที่ 2 จะเป็นการเอาเส้นด้ายทุ่มลงที่พื้น ผมไม่รู้ว่าผมอธิบายถูกหรือเปล่า แต่ว่ามันเหมือนจริงๆ แล้วมันก็จะสะเทือนด้วย สกิลที่ 3 ก็จะเป็นการใช้เส้นด้ายรวบรวมจนกลายเป็นไฟแล้วก็พุ่งใส่ศัตรู ซึ่งบอกเลยว่าโคตรแรง เออ ใช่ สกิลที่ 4 ก็จะเป็นการใช้อะไรก็ไม่รู้มันคล้ายๆ ขาแมงมุมอะแต่ผมว่ามันไม่น่าใช่นะ แต่ว่าโคตรน่ากลัวเลยเสียงมันตอนใช้อ่ะ ผมรู้สึกขนลุกยังไงก็ไม่รู้แฮะ สกิลที่ 11 ก็จะเป็นการใช้เส้นด้ายทิ่มลงไปที่พื้นแล้วก็เคลื่อนย้ายเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าผมลองแล้วมันไม่สามารถทำ damage ได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันตื่นแล้วมันก็จะใช้โหนเหมือนสไปเดอร์แมนนะครับผมตัวที่ผมชอบจบการรีวิว